สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเอาของฟรีในเกม Roblox กันนะคะ ที่อยู่บนหัวนะคะ ที่เป็นพระจันทร์กับกระต่ายค่ะ มาที่หน้าแรกนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า search คำว่า PK นะคะ แล้วก็ กดปุ่มสีฟ้านะคะ จากนั้นเลือกอันแรกที่รูปใหญ่ ๆ นะคะ แล้วก็กดเข้าไปนะคะ แล้วก็เราก็จะมาโผล่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เดินไปตรงที่มันมีสามภาพนะคะ แล้วก็เดินไปที่อันแรกก่อนเลยนะคะ แล้วเราก็ไปยิงโคมไฟสอง อันนะคะ แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้กระต่ายตกลงมานะคะสองตัวนะคะ กระต่ายค่ะ ยิงกระต่ายสองตัวนะคะ แล้วก็เดินไปตรงวงกลมสีเหลืองนะคะ ใหญ่ๆตรงนั้นค่ะ เดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงแล้วก็หยุดแล้วก็กระต่ายมันก็จะวาร์ปไปนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็จะไปยิงโคมไฟกันนะคะ ยิงให้โดนนะคะ ถ้ายิงไม่โดนเราก็ต้องจ้องยิงไปเรื่อยๆเมื่อกี้มีคนแย่งเราด้วยนะคะคุณผู้ชม ถ้าโคมไฟหมดนะคะ เราก็ไปกดตรงลูกศรนะคะ แล้วก็ยิงต่อไปเรื่อยๆตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เรายิงนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็เดินไปตรงนู้นเรื่อยๆนะคะ เดินไปกว่าจะถึงนะคะ แล้วก็เดินไปที่วงกลมสีเขียวไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่ามันก็จะไปเราก็จะไปอันที่สองกันนะคะ และเราก็ต้องเดินไปอันที่สามกันนะคะ เดินไปตรงอันที่สามเลยนะคะ เดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงวงกลมสีฟ้านะคะ จากนั้นเราก็ ต้องกระโดดไปตรงดอกบัวนะคะ เหมือนออบบี้เลยนะคะ กระโดดไปเรื่อยๆจนกว่าเราก็ต้องหยิบกระต่ายสีทองนะคะ ถ้าหยิบ กระต่ายสีขาวเหมือนกระต่ายทั่วไปนะคะ เราก็จะไม่ได้ของฟรีนะคะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ นี่ไงกระต่ายสีทองอยู่ตรงหน้าเราเลยนะคะ คุณผู้ชม กระโดดไปกลับไปที่เดิมนะคะ เพื่อเราก็จะเอาไป ใส่ตรงวงกลมสีเหลืองนะคะ แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ แล้วก็เอากระต่ายสีทองใส่ลงไป แล้วเราก็เดินไปที่วงกลมสีเขียว แล้วเราก็วาร์ปมา แล้วเราก็เดินไปตรงนู้นต่อนะคะ เพื่อเราจะได้ของฟรีนะคะ เดินไปที่อันแรกเลยนะคะ แล้วเราก็จะไปกดนะคะแต่มันไม่ขึ้นดาวตรงข้างๆปุ่มกระโดดคือเราได้แล้วนะคะ มันก็เลยไม่ได้ขึ้นนะคะ และเราก็จะไปกลับตรงที่แต่งตัวของเรานะคะ ตัวละครอวตารของเรานะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็กดเอากดผิดอีก แล้วเราก็ไปกดที่อวตารของเรา แล้วเราก็ไปกดตรงโซนหมวกนะคะ โซนหมวกค่ะ โซนหมวก นะคะ แล้วเราก็จะได้เลยนะคะ ใครที่ได้แล้วฝากกดติดตามเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย